ทหารเหี้ยก็เยอะแต่กูก็จะบอกว่ากูก็ยังรักทหารอยู่นั่นแหละเพราะอะไรไหม เราไม่ต้องตัดไปเลยกูไม่ได้มองกูมองข้ามไปเลยทหารที่แดกแต่ภาษีประชาชนแล้วไม่ได้เรื่องเนี่ย ทำอะไรไม่ได้มีไปผลประโยชน์อ่ะ กูก็มองผ่านไป หน้าแก่นแตดค่ะเล่นภาษาไทยภาษากูเนาะคะ ภาษาไทยภาษากูเนาะหน้าแก่นแตดค่ะ มายัง หน้าวัชพืชนี้ค่ะ เขมรฟังปากดูปากนะดูปากเขมรดูปากหน้าวัชพืช
กูเป็นอะไร โอ้ยโอ้ยมันกรี๊ดมันกรี๊ด ไป
เขมรกูจะบอกว่ากูจะมีค่ามากเลยนะถ้ามึงตามฮุนเซนมาดูไลฟ์สดไลฟ์นี้กูได้ ถ้ามึงแน่จริงไปตามมาถ้าไม่แน่จริงอ่ะไปเข้ากะลาไปนี่ฮุนเซนเปิดกะลาให้ออกมาเหรอ
ใครสอนมึงกรี๊ดวะ
ตีปากเลย ตีปากเลยตีปากเลย ตีปาก อย่าเก็บไว้ ทหารปฏิวัติก็ไม่ดีไม่ดีทหารไม่ดีอีก มาแล้วไปเลย ไปเดี๋ยวนี้
กรี๊ดเนี่ย ไปเลยไป
ไปเลย เน็ตกูเป็นไรล่ะมาตัดเน็ตกูอีกแล้วมาตัดเน็ตกูอีกแล้ว มันมาตัดเน็ตกูอีกแล้ว บางทีกูมองบุ้งขอที่ชาร์จหน่อย power bank บางทีกูมองแล้วกูก็เห็นใจทหารว่ะกูสงสารทหาร แม่งบางคนน่ะมีลูกนะเว้ยมีลูกอ่ะมึงเข้าใจคนมีลูกไหมทหารมีลูกแต่ก็ต้องไปทำงานไม่ได้นอนกอดลูกกอดเมียหรอกบางคนแม่งเสียเมียด้วยเมียอยู่ทางนี้เหงาว้าเหวนู่น ไปแล้วลันละ ทหารเนี่ย กูถามว่ากัมพูชามึงมาอะไรให้กูทำให้กูยายกูเป็นแม่ของแม่มึงเหรอนี่ถ้าเกิดกูรู้ว่าแม่มึงจะออกมึงมาเป็นนี้กูจะสั่งแม่มึงในฐานะที่มึงกูเป็นยายก็ต้องเป็นแม่ของแม่มึงกูจะสั่งให้แม่มึงอะขมิบไว้สัก3 นาทีให้ลกพันคอตุยไปเลยค่ะ เนาะลูกเนาะ ถามว่ากูดัง ผิดค่ะกูปล่อยเงินกู้ค่ะกูดังเพราะกูปล่อยเงินกู้ค่ะ เนาะ <laughs> ผิดนะเขมรบ้านมึงมีปะแบบกูอ่ะบ้านมึงมีปะแบบกูอ่ะ บ้านมึงมีปะแบบกูเนี่ยไม่มีไม่มีนะ อย่าไป เยอะแยะ ไอ้ฮุนเซนจ้างมึงมา18 บาทเหรอ18 บาทเหรอกูจะบอกว่า18 บาทถ้าประเทศไทยซื้อปูนถอนหมอยไม่ได้นะคะไม่พอเพราะหมอยเยอะมาก เหรอ มีเสียงเด็กร้องเฟซกูจะหลุดมันอ่อนแอขนาดนั้นเลยเปราะบางขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ร้องนะ
เขาไม่ได้ฟังมั้งเขาไม่รู้หรอกว่าร้องหรือกรี๊ดคือ AI มันจับมันก็จะสะดุดกูนะ พูดถึงเรื่องอาหารเราไม่กบเราไม่กบ กูก็คุกคีกับทหารมาเยอะ หัวลูกน้องเอ่ย เพื่อนเอ่ย พี่ๆน้องๆเอ่ยกูว่าเอาตรงคือก็มีพวกมีเป็นพวกทหารน่ะเยอะนะ ประเทศกัมพูชาไม่มีแบบกูหรอกประเทศกัมพูชาจะมีแบบว่า แบบแปดดำแปดสวดอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมใช่ไหม ฮีรีบอะไรอย่างงี้นะกีรีบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แปดดำแปดสวดอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะกัมพูชามีแบบนั้นแหละ จะบอกอะไรให้นะ คนเขมรน่ะผู้หญิงเขมรน่ะ โดนเอนะ กระตืบอ่ะ กระดองงี้เลยเลยเหรอ เอาไว้วันหลัง จะส่งคลิปให้ดู นะ ซัดเน้นๆเลยเนี่ยเน้นๆเลย จัดมาแล้ว18 บาท ให้มา18 บาท ให้มึงอ่ะ18 บาทวันนั้นกูยังนั่งขอทานอยู่เลย นะขันยังไม่มีเลยขอทานอ่ะใช้กะลา นะ ชีวิตอ่ะใช้ไม่ได้หรอก บอกว่าเพื่อนเขมรพวกเพื่อนเขมรว่า คนเขมรน่ะ300,000 กว่าคนน่ะ ที่เคยมาทำงานในไทยอ่ะอยากกลับบ้านเนี่ยกูอยากให้ฟังคลิปเสียงในเครื่องกูจังเลยอ้อนวอนฮะ ฮะ อะไร ทำไมกูจะต้องไปรู้บนถนนกัมพูชาเป็นอะไรต้องรู้ เขมรเป็นอะไรที่กูจะต้องรู้เหรอกูเคยอยากจะรู้เหรอเรื่องราวของเขมร ภาษากูยังไม่พูดภาษากูยังไม่เขียนเลยกูยังไม่สนใจเลย คืออะไรไม่ใช่ประเทศกูไม่ใช่ประเทศพ่อกู แต่ที่กูพูดเนี่ยภาษาพ่อกูรามพ่อกูพูดไว้ มึงรู้จักเปล่าเนี่ยมึงกูว่าโวย กูไวอะไรอย่างเงี้ยภาษาพ่อกูรามพ่อกู ประเทศมึงน่ะ แบบด่าควายสงสารควายอ่ะควายมีประโยชน์เยอะอ่ะนะ เนี่ย เคยแดกไหมแบบเนี้ยเนี่ยเคยแดกไหมของคนไทยอ่ะ มึงฟังกูนะ พี่น้องทหารอ่ะทุกคนอ่ะบางคนมีครอบครัวบางคนมีลูก มึงว่าการที่เขาขาขาดแล้วเขามีลูกเล็กๆอ่ะ อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างกับเขา หนึ่งเขาการใช้ชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมละ การเดินการเหินเขาไม่เหมือนเดิมสอง มันจะไปถึงลูกเขาอีก แล้วเด็กๆเขาก็จะไม่รู้อะไรพ่อเธอขาเป็นอะไรพ่อเธอเป็นอะไรเดินอย่างนั้นมันจะต้องมีไปแบบนี้จริงไหม กูอยากจะบอกว่า มันมีผลกระทบเยอะแยะ เลือกจะเอาวิธีใหม่เหรอ เอาวิธีใหม่แล้วให้ เขมรเฉลยศึก เดินลาดตระเวนเลย ดีไหม มันก็ไม่เป็นผลหรอกเพราะว่า ไอ้พวกเขมรน่ะไอ้พวกฮุนเซนอะไรเนี่ย มันไม่ได้สนใจชีวิตเฉลยศึกเลย มีแต่อีไทยเนี่ยแหละต่อรองอยากจะยื่นให้เขากูถามว่า พวกทหารชุดเก่าๆที่เขาลบกันมาแต่ก่อนอ่ะเขาบอกว่าถ้าเป็นพวกเขาอ่ะเขาไม่หอบหิ้วมาให้เหนื่อยหรอกแล้วเขาไม่เอามานั่งหุงข้าวตัดเล็บตัดผมทำฟันล้างไตตับไตไส้พุงนั่นหรอกเขาจัดมันจบไปแล้ว จะจัดมันจบไปแล้วแต่คนไทยยุคนี้แหละมึงเอากลับเข้ามา เลี้ยงดูดีกินข้าวกินดีอยู่ดีอ้วนหนีแหลมสำราญ กูไม่แน่ใจว่าแปรงฟันให้ด้วยไหมหรืออะไรไหม คือดูแลดีจนเขมรมันไม่อยากกลับ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากเอาแต่คนไทยอ่ะแสดงสปิริตโชว์ให้เขมรดู โชว์ออกมาพูดกันยกใหญ่เลย เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกเขมร เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกเอาไปเลย ของกัมพูชาแดกได้เหรอ ของกัมพูชาแดกได้เหรอกูเห็นของกัมพูชาแดกอะไรได้มา แดกอะไรได้มั่งกัมพูชา ก้างปลาทูกระดูกไก่ ขี้โครงหมาเหรอ แม็กกี้บอกให้มันไม่นั่งขอทานนะ บอกมันไม่นั่งขอทานนะเดี๋ยวมันก็แปะลิงก์อีก ถามว่า บางทีอ่ะคนเรามัน เขาเรียกว่าอะไรวะไม่มัน พูดแบบประมาณเหมือนประมาณว่า มันไม่ใช่ทหารไม่ใช่ ขาของมันอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ฮะ อีโมจิไม่รู้อ่ะ มึงช่วยเอาเขมรออกไปจากชีวิตกูดิอะไรอ่ะมึงเอาออกไปดิ เอาออกไปดิ มึงเอาออกไปเอาออกไปเอาออกไปเดี๋ยวกูอดทนไม่ไหวกูกระโดดไอ้แป้งผ่านจอเลยแบบกูได้ด้วยนะ เขมรแม่งก็ดูถูกคนไทย กัมพูชาผู้นำกัมพูชามันก็ <coughs> ทำอะไรเยาะเย้ยไทย กูไม่เห็นไทยทำอะไรได้เลย กูไม่เห็นไทยทำอะไรได้เลยไทยไม่กล้าทำอะไรสักอย่าง กูมองวันนั้นกูดูข่าวแล้วกูเห็นนะออกมาพูดกัน เอาเขมรส่งเชลยศึกคืนเขาเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ กู งงมาก บางทีอ่ะบางคนอ่ะไม่พูดก็ดีนะ ถ้าพูดมาแล้วมันไม่ได้เรื่องไม่ต้องพูดหรอกเนาะไม่ต้องพูด เขาไม่ได้อยากได้เลย เขาไม่อยากได้เลย พวกมึงอ่ะนะ ทหารน่ะปกป้องผืนแผ่นดินไทยทำงานตากแดดนี่ฝนจ้ะ ฝนตกพายุเข้าพายุนี่เป็นเข้าแบบว่าทั้งประเทศเขารู้กันหมด กูก็ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเขารู้หรือเปล่า ฝนตกพายุอันมึงก็อย่ามาพูดเด้อว่าไม่ใช่หน้าที่ของมึง คำว่าหน้าที่คือมึงเป็นฝ่ายค้านมึงก็คือได้มาจากหนึ่งเสียงของประชาชนที่เขาเลือกมึงมาแม้จะแพ้ก็ตาม มึงก็เป็นฝ่ายค้านมึงก็สามารถทำงานได้ ถ้าบอกว่ารัฐบาลพวกนักการเมืองฝ่ายค้าน มีฝ่ายค้านแล้วฝ่ายค้านไม่ต้องทำงานให้รัฐบาลทำงานฝ่ายเดียว กูลงมั่งกูก็เป็นฝ่ายค้านกูจะค้านแม่งทุกอย่างนะปะมา แล้วก็ได้เงินเดือนกูไม่ได้สนใจอะไรจะเพศชาติจะเป็นยังไงก็ช่างมันได้กูได้เงินเดือนทุกเดือน